สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PharmaSis วันนี้นะคะ ไม่ได้มาทำ vlog แต่อย่างใด แต่ว่าวันนี้เราจะมาถ่ายรายการพามาซีกันนะคะ แต่ว่าคือแขกรับเชิญคนนี้เขาอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึง เราก็เลยมารับเขานะคะ มันมาแล้วค่ะ พามาซี EP ที่ 3 กันนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ EP แรกคือกระแสคือคนถามเข้ามาเรื่องนักเทคนิคการแพทย์มากันเยอะมากนะคะ เราก็เลยหาแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของเบฟนั่นเองนะคะ ให้เขามาแนะนำว่านักเทคนิคการแพทย์เนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปพบกับแขกรับเชิญกันเลย ก็แนะนำนะคะแม็คเนี่ยเป็นเพื่อนเบฟตั้งแต่สมัยมหาลัยปีหนึ่งเนาะ
อืมใช่
ก็คือเหมือนไปเรียนวิชาเลือกด้วยกันแล้วก็เลยรู้จักกันแต่ว่ามันอยู่กันคนละคณะอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวค่ะ
เออ สวัสดีครับชื่อแม็กนะครับกังวานสโมวากิจครับปัจจุบันก็เป็นนักเทคนิคการแพทย์นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับใน
ถามแม็กก่อนเลยว่าอย่างแรกอ่ะก็คือนักเทคนิคการแพทย์อ่ะต้องเรียนยังไงบ้าง
ถ้าเริ่มแรกเลยก็คือเรียน4ปีครับเรียน4ปีหนุนทั่วๆไปเลยครับมีสอบใบประกอบด้วยก็คือมีสอบใบประกอบ1รอบนะครับ2ปีแรกจะเกี่ยวกับวิทย์พื้นฐานแล้วก็ปีที่2เนี่ยจะค่อนข้างที่จะศึกษาเกี่ยวกับร่างกายเบื้องต้น
ที่นี่ก็คือมีอาจารย์ใหญ่ปะ
มีแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนผ่าคือเขาผ่าแล้วก็เป็นโมเดลมาตั้งให้แล้วก็มี physio ก็คือสรีรวิทยาก็คือเป็นวิชาร่างกายเบื้องต้นเลยอย่างเงี้ยก็ที่เราต้องเรียนไปที่คณะแพทย์ปี3ปี4ก็เป็นวิชาภาคหมดเลยแล้วก็มีฝึกงานตอนปี4เทอม2
นอกจากเทคนิคการแพทย์แล้วอ่ะมันมีแบบสาขาอื่นให้เรียนบ้างไหม
อย่างของจุฬาเนี่ยจบจุฬาใช่ไหม
เออ
จบจุฬาด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าคณะสหเวชศาสตร์ก็คือรวมสหทั้งหมดก็จะมีเทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดโภชนาการและการกำหนดอาหารแล้วก็รังสีเทคนิคแล้วก็ฟิสิกส์ทางการแพทย์แต่อย่างบางที่อย่างเงี้ยคณะเทคนิคการแพทย์จะแยกออก
ก็คือเหมือนมันมีหลายอย่างที่ทำได้
ใช่ใช่ที่สามารถเลือกได้แต่ว่าแต่ละวิชาชีพแบบมันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงในเรื่องของการทำงาน
แล้วไปประกอบแยกกันปะ
แยกกันสอบไปแยกกันหมดเลยไม่
ก็คือทำคนละอย่างข้ามกันไม่ได้
แค่ใช่แค่อยู่รวมในสหวิชาชีพเดียวกันเฉย
อ๋อ get เทคนิคการแพทย์อะมันมีทำอะไรแล้วเป็นอะไรได้บ้าง
ปกติแล้วเนี่ยสมมติว่าถ้าอยากทำงานโดยตรงอย่างเนี้ยทำงานโดยตรงที่โรงพยาบาลใช่ปะก็จะทำงานเกี่ยวกับในห้องแลบก็จะตรวจเลือดตรวจสิ่งส่งตรวจจากคนที่เขามาโรงพยาบาลแล้วก็มีเก็บอย่างเช่นเลือดเสมหะอย่างที่โควิดก็จะมีส่วนนี้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาในห้องแลบตรวจทางเคมีคลินิกภูมิคุ้มกันวิทยาโลหิตวิทยานะครับแล้วก็ไวรัสก็มีแบคทีเรียก็มีนะครับจากนั้นเราก็จะส่งผลที่เราตรวจได้เนี่ยให้กับแพทย์วินิจฉัยอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คืองานหลักๆที่ทำในโรงพยาบาล
นอกเหนือจากงานไอ้พวกเนี้ยในโรงพยาบาลก็สามารถทำอย่างอื่นได้อย่างเช่น
ได้ เป็นผู้แทนเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์เครื่องมือทางห้องแลบเซลล์ยาก็ยังเคยเห็นทำอยู่นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีคลินิกที่เป็น special test ต่างๆเช่นตอนนี้จะมีเกี่ยวกับภาวะการมีบุตรยากนะครับ IVF ครับเด็กหลอดแก้ว
ช่วงนี้ฮิตมาก
หรือการฝังตัวอ่อนเข้าไปในมดลูกอย่างเงี้ยก็ยังทำได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น special เนี้ยในตัวของมหาลัยเองอ่ะจะไม่ได้สอนลึกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าทำงานแบบนี้ก็ต้องไปฝึกอบรมด้านนอกอีกรอบหนึ่งก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่ามันต้องใช้วุฒิวิชาชีพแล้วก็จะมี aging ก็ทำได้เหมือนกันก็เทรนกำลังมาด้วยนะครับก็จะมีทาง research ต่างๆที่เราสามารถไปทำได้เหมือนกันเพราะว่า research เนี่ยมันค่อนข้างอิงจากแลบเป็นหลักเพาะเจาะจง
ไม่ได้ว่าจบมาแล้วทำแต่โรงพยาบาลเท่านั้นเผื่อใครสนใจเนอะแล้วไม่อยากทำโรงพยาบาล
ใช่ใช่ ถูกถูก อืม
ถ้าสมมติว่าใครที่สนใจเรียนเทคนิคการแพทย์อะ
อืม
คือคิดว่าคุณสมบัติอะไรที่เขาจะเป็นต้องมี
ถ้าจบที่การแพทย์เนี่ยถ้าทำงานโดยตรงคือทำงานแลบค่อนข้างที่จะทำงานอยู่กับตัวเองเป็นหลักไม่ค่อยได้เจอคนไข้คือมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะคือถ้าชอบที่แบบไม่ค่อยต้องเจอกับคนไข้มากหรือว่าทำงานด้วยตัวคนเดียวมีความรอบคอบมีความอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมาะกับการทำงานที่การแพทย์เป็นหลักทำงานที่แลบเป็นหลัก
เออ เออ
ชอบที่จะแบบไม่ต้องไปพบเจอกับใครมากอะไรคือทำงานทางการแพทย์อะสิ่งที่ต้องมีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าความเสียสละเพราะว่ามันคือชีวิตของคนไข้ไม่ว่าจะอยู่ในสาขาวิชาชีพไหนก็แล้วแต่อย่างอันเนี้ยก็คือตรวจคนไข้อะถ้าเราออกผลผิดอะการรักษามันก็จะผิดคนไข้ที่รู้ผลผิดไปเขาไม่ได้เป็นแต่เขาเป็นขึ้นมาอย่างเงี้ยใจมันไปหมดแล้วอะ
อืม เออจริง
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือความรอบคอบอย่างหนึ่งที่ต้องมี
ที่แกทำมารู้สึกว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างกับอาชีพนี้
อ่า เอาโดยตรงก่อนละกันถ้าทำงานด้านแลบข้อดีที่ได้สัมผัสมาคือหนึ่งก็คือมีเวลาเป็นของตัวเองเยอะถ้าเราไม่ได้ขึ้นเวรไม่ได้รับเวรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยความที่ routine 8 ชั่วโมงอ่ะพองานมันจบแล้วมันจบเลยมันไม่ได้มีอะไรที่แบบยืดต่อทำงานทางการแพทย์ก็ได้ช่วยเหลือคนไข้เป็นเรื่องที่ดี
อืม สำหรับคนที่ชอบ
เราได้ช่วยเหลือผู้คนอ่ะเวลาเขาแบบไม่สบายแล้วมาถึงเราอย่างเงี้ยเราตรวจคนไข้คนหนึ่งเราจำชื่อได้ใช่ป่ะเขามาในโรคที่แบบผลแลบค่อนข้างที่จะไม่ดีอย่างเงี้ยพอเราตรวจไปเรื่อยๆๆปุ๊บเฮ้ย
อืม จำได้
เราจำได้แล้วเขาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะไม่ได้เห็นหน้านะแต่ว่ามันคือความสุขอย่างหนึ่งเพราะเขาหายดีแล้วอย่างเงี้ยเราก็แบบเป็นความสุขของเราอะไรอย่างที่บอกว่าถ้าทำงานทางด้านแลบเนี่ยมัน
ชื่อดี เออ
stable มากเขาเรียกว่ามันไม่มีความท้าทายในชีวิตอะมันรู้สึกเบื่ออย่างงี้ดีกว่าทำงานทุกวันมันก็เหมือนเดิมทุกวันมันเบื่อ
เออ เราก็เป็น
มันแบบมันไม่ได้พัฒนาเลยเลยความรู้ที่เราได้มาบางทีเราใช้แบบเฉพาะเจาะจงนิดเดียวมันไม่ได้แบบทางครอบคลุมเหมือนที่เราเรียนมาอย่างเงี้ยมันก็แบบลืมเลือนอะเงินเดือนแล้วกันมันไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่ไปทำงานทางด้านแบบ
ใช้แค่นิดเดียว อืม
business นะ
แต่มันก็ไม่ได้น้อยนะ
ก็ไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยถ้าเทียบกับการจบมาเบื้องต้นเนี่ยเราได้ค่อนข้างเยอะแต่เราก็จะได้เยอะอย่างนั้นนะคงที่เออเออเออ
เออ อืม ไปเรื่อยๆ เออ สามารถบอกได้ไหมว่ารายได้คร่าวๆเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
อืมอืมอืม เอาโดยส่วนตัวแล้วกันนะถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือเริ่มต้นที่ประมาณ 20K แล้วก็มีค่าใบประกอบแล้วก็ค่าวิชาชีพก็จะอยู่ประมาณ
อืม
20-30K แล้วกันแต่อันนี้คือยังไม่รวมเวรยังไม่รวมการเข้าเวรพิเศษถ้าใครขยันมากๆก็ไปถึง50ก็ยังได้อยู่
เออ คือคนขยันถ้าทำเวรนี่คือทำนอกเวลาแบบกี่โมงบ้างอ๋อ
อย่างปกติแล้วอ่ะมันมี24ชั่วโมงใช่ป่ะ
เออ
มันก็จะถูกแบ่งเป็น8 8 8อ่ะอย่าง routine ไปแล้ว8ชั่วโมงอย่างนี้ทำ6โมงครึ่งเลิก2โมงครึ่งอย่างเงี้ยก็คือ8ชั่วโมงอันนี้เป็นเวลา
อ๋อ
fix แต่นอกจากนั้นน่ะ
ก็มีแลบเปิดตอนกลางคืนด้วย
ใช่เพราะว่าด้วยความเป็นโรงพยาบาลใหญ่อันนี้ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะ
ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็คืออยากให้แม็กลองแบบแสดงบทบาทสมมติหน่อยนึงว่าเออแบบในแต่ละวันที่ไปทำงานที่โรงพยาบาลอะทำอะไรบ้าง
อืม โอเคโอเค โดยส่วนใหญ่อะสมมติว่าเรามีทิวเลือดมาหนึ่งทิวจากคนไข้ใช่ปะเราก็จะมาตรวจวัดว่าเฮ้ยมันตรง
ชื่อหรือเปล่า มีปริมาณที่มันพอเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เราเจาะเลือด
หลังจากนั้นปุ๊บอะเราก็จะเอาอันเนี้ยเข้าเครื่องอัตโนมัติเพราะทุกวันนี้เรามีเครื่องมาช่วยแล้ว
เอาคือแค่นั้นเลยเหรอ
บางแลบอย่างถ้าเป็นภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยจะต้องหยดด้วยความที่มันตรวจแบบเป็นชุด kit test เหมือนที่เราทำกันอ่ะก็จะอาจจะแบบว่าเอาไปปั่นก่อนปั่นแยกที่เป็นซีรั่มพลาสมาอะไรเงี้ยหลังจากนั้นปุ๊บอ่ะเราก็จะเอาซีรั่มตรงเนี้ยมาหยดลงในชุด
อืมอืมอืม เออ
kit หรือว่าหยดตรงในตัว plate หลังจากนั้นปุ๊บอ่ะเราก็จะมาใส่น้ำยาแล้วก็อ่านผลแล้วก็ออกผลคีย์ออก
ก็คือต้องทำคอมด้วยคีย์คอมด้วย
ทำคอมเบื้องต้นไม่ได้ยากอะไรแต่อย่างเนี้ยทำโลหิตวิทยาจะใช้กล้องจุลทรรศน์เป็นหลักก็จะทำแบบเอาได้เลือดมาแล้วปุ๊บนะแล้วก็เอามาหยดสไลด์ plate
อ๋อ
เพื่อจะดูในกล้องจุลทรรศน์แล้วเลือดตัวนี้ก็จะเอาเข้าเครื่องอัตโนมัติเพื่อตรวจวัดค่าออกมาแล้วเราก็ดูผลจากตาของเราเทียบกับเครื่องดูผลเทียบกันว่าเฮ้ยค่าเครื่องกับค่าของเราที่เราดูเบื้องต้นเนี่ยมันประสอดคล้องกันหรือเปล่า
อืมก็ทำอีกไปเรื่อยๆทุกลาย
ทุกวัน
ทุกหลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทุกหลอดใช่ใช่
อ๋อถ้าสมมติว่าต้องตรวจคนไข้อ่ะมันต้องเก็บสิ่งเก็บยังไงอ๋อ
หลักๆเลยคือการเจาะเลือดเราก็จะเก็บ
อ่ะไหนลองเป็นคนไข้ค่ะใครนะ
<laughs> ก็คือสมมติว่าคนไข้มา
อ่ะ
ถามชื่อว่าชื่ออะไรทำไมเราถึงไม่พูดชื่อเพราะว่าบางทีแล้วอ่ะเขาก็จะแบบมาด้วยความกลัวด้วยความแบบป่วย
นั่น เออ ผิดคน
ผิดคนเพราะฉะนั้นเราใช้คนไข้
บ่อยมากในโรงพยาบาล
ใช่ไหม
ชอบเดินมาแบบผิดคน
ใช่เราถามว่าคนไข้ชื่ออะไร
นั่น
ตรงกันนามสกุลอะไรโอเคเราก็จะชวนคนไข้คุยเพราะว่า
เอาจริงๆโดยส่วนใหญ่คนไข้อ่ะกลัวการเจาะเลือดบอกว่าเอาโอเคคนไข้ไม่ต้องเกรงนะครับ
แล้วแกคิดว่าแกเป็นคนมือเบาปะ
มือเบานี่มือเบา
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
นี่เป็นคนมือเบามันมีเทคนิคอยู่แล้วบอกว่าโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเจาะแล้วนะอะไรเงี้ยวิธีการเจาะก็คือเราอ่ะจะเจาะเข้าไปเราเล็งแล้วแหละว่าเส้นเลือดอยู่ตรงไหนเราจะทำให้มันได้ภายในครั้งเดียวโดยที่ คนไข้จะมองหน้าเรา
ถ้าไม่ครั้งเดียวกูโกรธเลยเออ
<laughs> เราจะพยายามให้ทำไปได้ในครั้งเดียว
เออ
ถ้าเราเจาะเข้าไปแล้วปุ๊บอ่ะมันไม่ได้เราจะควานหาแทนการที่เราจะเจาะใหม่อีกรอบนึง
อ๋อ อ๋อ
เพราะเราไม่อยากคนไข้เจ็บหลายรอบแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าเราไม่มั่นใจเราก็จะไม่เจาะถ้าเราไม่เจอเม็ดเลือดอย่างเงี้ยเราก็จะ ลองตามเพื่อนอีกคนนึงมาไหมอะไรอย่างเงี้ยให้มาเจาะแทน
อ๋อให้คนไอเรื่องเรียนเจาะนี่คือแบบเรียนมานานปะ
ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปเลยนะเขาอาจารย์
อ๋อก็คือเขาก็ให้ฝึกเจาะ
เพราะว่ามันแบบเบื้องต้นเจาะกันเอง
แล้วเจาะกันเองฮะ คืออย่างนี้ถ้าทุกคนแบบกลัวเลือดกลัวเข็มอ่ะก็ไม่ควรเรียนใช่ไหมเทคนิคการแพทย์
อืมอืม ใช่
เพราะว่าต้องเจาะทั้งตัวเองและเจาะเพื่อน
อีกอย่างหนึ่ง เลยคือตาบอดสี ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเลือดสีแดง
อ๋อ เฮ้ยสำคัญนะอันนี้
เราอะใช้การแยกภาพเป็นหลักเพราะฉะนั้นอย่างเม็ดเลือดอย่างเงี้ยสีแดงเรามองเป็นสีอื่นมันก็ไม่ใช่แล้วไง
เอาก็กลัวเข็มก็ไม่ได้เนาะหรือว่ากลัวเจ็บ
จริงๆมันฝึกกันได้นะ
จริงเหรอมีคนเจอเข็มในคณะแก
เออ มี <laughs> มีเหมือนกันเพราะว่าเราจบไปเราไม่จำเป็นที่จะต้องรับจ็อบเจาะเลือดก็ได้ไง
คิดว่าทุกคนเนี่ยเห็นภาพชัดแล้วเพราะเราก็เห็นภาพชัดแล้วเหมือนกันอยากถามแม็กว่าแม็กมีอะไรอยากจะบอกคนที่สนใจจะเข้าคณะนี้ไหมแบบบอกจากแบบคนวงในที่ผ่านการทำงานมาแล้วแบบ2
อืมอืม
ปีอย่างเงี้ย
ต้องบอกก่อนว่าวิชาชีพเราอะไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงกันมาก
อืมจริง
หนึ่งไม่ค่อยได้เจอคนไข้และเราไม่ได้อยู่หน้างานเป็นหลักเราจะอยู่ในห้องแลบที่เป็นห้องส่วนตัวแต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยวิชาชีพเนี้ยถูกเป็นที่พูดถึงมากขึ้น
บูมบูมบูม
มันบูมมากขึ้นความต้องการของคนที่จะมาทำงานมันก็มากขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้แลบโควิดอะมันมาเยอะมากแล้วมันเป็น
อืม
special
คือหลายๆอย่างในคณะเนี้ยคือถ้ามันมี special เยอะเนาะคือสามารถไปเรียนต่อเพิ่มเติม
ใช่ คืออัตราการตกงานอะมันต่ำมาก ความ stable ของชีวิตอะมันค่อนข้างสูงคงที่
คงที่เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ ถ้าสมมติว่าแบบชอบที่จะทำงานช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ยวิชาชีพนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะเหมือนกันไม่ต้องไปพบเจอกับผู้คนมากมายแต่ว่าเราทำอยู่ในเบื้องหลังเอาจริงๆแล้ววิชาชีพทางการแพทย์มันค่อนข้างที่จะทำงานร่วมกันทั้งหมดมันจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบของบุคคลเลยว่าชอบทำงานแบบไหนไลฟ์สไตล์อยากใช้ชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าสมมติว่าสนใจนะครับก็อยากให้เข้ามาทำตรงนี้ด้วยกันนะครับอยากให้ทำเออได้ได้
ถ้าสนใจก็สอบถามพี่แม็กได้นะคะ IG อะไรคะ
IG แม็กกังวานครับนี่การทำงาน
แม็กกังวานอดีตคิวบอยนะคะ
อดีตนะครับ
จุฬาคิวบอย
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติวันนี้มากนะคะคุณแม็ก
โอเคยินดีเหมือนกันที่มาทำงานกับเพื่อนนะครับเพราะว่ารู้จักกันมา5-6 ปีแล้ว
เออ
โอเค
ชอบกด
ไลค์
ใช่กด
แชร์นะครับอย่าลืม Subscribe ช่อง PharmaSis ด้วยนะครับ